คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพพบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำของคืนวันนี้ด้วยศรัทธาของคุณสุจินต์ประชาราชปราณีรับเป็นเจ้าภาพครับ ขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของคุณสุจินต์ประชาราชปราณีมาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ร่วมรับเป็นเจ้าภาพส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทาน ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัสว่าสัพพทานังธัมมทานังชินาติก็แปลว่าให้ธัมมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวงมหากุศลจากการที่ร่วมให้ธัมมะเป็นทานในคืนนี้ ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณสุจินต์ประชาราชปราณี จงได้มีความสุขกายสุขใจ พร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัย ทั้งหลายทั้งปวง ขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณอุบาสิกามาราศีแก่นรอดรับเป็นเจ้าภาพ ก็จะอนุโมทนาสาธุกันในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้ได้เวลาเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วขอเชิญท่านผู้ฟังทุกท่านติดตามรับฟังจากนี้ได้เลยครับ
80,000 ปีนะครับ ฉะนั้นก็ นะตั้งใจนะฮะ รักษาศีลอุโบสถฟังเทศมหาชาติให้จบครบ13กันในวันเดียวทางภาคภาษาไทยบาลีอย่าให้มีตกอย่าให้ขาดตกบกพร่องเลยแม้แต่คำเดียวประโยคเดียวนะฮะพยายามทำให้ได้นะ ถ้า สิ้นชีวิตจากนี้ได้ไปพักผ่อนสัก576ล้านปีนะ576ล้านปีแล้วก็กลับมาชมพวกเรายังอยู่ดีสบายดีกันเลย มาพร้อมกับพระศรีอาริยเมตไตรสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ นะ ตกลงให้เราได้เข้าใจไว้ด้วยอานิสงส์ ของ พระมหาโพธิสัตว์ ในเสวยพระชาติครั้งนั้นก็คือได้ฟังธรรมเทศนาของพุทธสัมมาสัมพุทธเจ้า ซาบซึ้งมากไม่มีอะไรจะบูชาธรรมะของพุทธเจ้าครับ ตัดเศียรของพระองค์เองเล็บของพระองค์นั้นคมยิ่งนัก สามารถจะตัดศอกพระองค์เองเนี่ยขาด แล้วก็หยิบศอกพระองค์เองเนี่ยถวายพระพุทธเจ้าเป็นพุทธบูชาครับ ด้วยอานิสงส์ตรงนี้ เหมือนอย่างกับมหาโพธิสัตว์ชื่อ มงคลสัมมาสัมพุทธเจ้า นะตอนนั้นเกิดเป็นคนยากจน เดินเวียนประทักษิณมหาเจดีย์ มหาเจดีย์ไม่รู้จะเอาอะไรบูชานี่ครับ นะเอาผ้าห่มผ้ามุ้งเนี่ย ได้ชุบน้ำมันเนี่ยพันกาย และจุดไฟบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะฮะเดินเวียนประทักษิณ3 รอบนะฮะ ทำได้ไหมฮะ ทำได้ พอเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วเนี่ย เหมือนอย่างพระศรีอริยไตรเหมือนกัน นะฮะตลอดชั่วอายุขัยของพระองค์ ไม่มีความมืดปกคลุมสว่างตลอดทั้งกลางวันทั้งกลางคืนด้วย นะอานุภาพของการบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยเผากายของตนเองเนี่ยบูชาพุทธเจ้า ทำนะครับนะทำวันไหนบอกผมด้วยจะได้ไปอนุโมทนาสาธุ <laughs> เอาศรัทธาเนี่ยครับทำได้นะครับทำได้นะ พระมหาโพธิสัตว์เนี่ยเห็นไหมกว่าจะมาเป็นพระศรีเมตไตรเด็ดเศียรของพระองค์เองเนี่ยขนาดเด็ดแล้วก็ ถวายบูชาพุทธเจ้านะทำได้นะ เพราะฉะนั้นการบูชาธรรมะถึงขนาดนี้นะฮะ นะเราเรียนธรรมะ ที่จะมีศรัทธาเลื่อมใสเคารพเหมือนกับพระมหาโพธิสัตว์นั้นยังไม่ได้เสี้ยวเศษเลยนะครับ ระหว่างที่พระเจ้าพุทธสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง พอแล้วพระพุทธเจ้าพอแล้วอย่าแสดงมากไปกว่านี้เลยข้าพเจ้าไม่รู้จะเอาอะไรบูชาอีกแล้วแค่นี้ก็ขอบูชาด้วยเศียร ไม่ปล่อยให้พระพุทธเจ้าแสดงธรรมให้จบนะ ด้วยศรัทธาแค่นี้พอแก่ ข้าพระองค์แล้วแสดงมากกว่านี้เดี๋ยวข้าพระองค์จะเป็นหนี้ ขอใช้หนี้ด้วยพระเศียรบูชา นี่ครับด้วยศรัทธาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ อ้าว พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระนามว่าเมตไตร จักแสดงธรรมะ งามในเบื้องต้นเห็นไหมงามในท่ามกลาง งามไม่ในที่สุดดีงามนะ ฮะดีงามในท่ามกลางตอนนี้บางทีมันต้องย่อ ประกาศพรหมจริยา ที่จริงนะแต่ต้องวงเล็บว่าพรหมจรรย์เอาไว้เพราะว่าบาลีนะพรหมจริยานะครับไม่ใช่พรหมจรรย์พรหมจรรย์นี่เป็นของสันสกฤต พรหมจริยาเนี่ย เป็นบาลีครับ ก็เลยเอาใส่พรหมจริยา เวลารับศีลแปดนะพรหมจริยาใช่ไหมฮะ อะพรหมจริยาเวรมณี สัตถังสะพชนังพรหมจริยังเนี่ย สัตถังสะพชนังพรหมจริยังเห็นไหม เรามาแปลว่าพรหมจรรย์ พรหมจรรย์ของพราหมณ์ของสันสกฤตครับ ตกลง พระพุทธเจ้าทุกพระองค์จะแสดงธรรมะหนึ่ง มีความดีงาม ในขั้นต้นเรียกว่าอาทิกัลยาณัง มีความดีงามในท่ามกลางเรียกว่ามัชเชกัลยาณัง มีความดีงามแม้ในที่สุดเรียกว่าปริโยสานกัลยาณัง นะฮะพร้อมทั้งอัฏฐะพร้อมทั้งพยัญชนะเห็นไหมครับสัตถังสัพพนังเกวลปริปนังปริสุทธังพรหมจริยาประกาศเสตินั่นคือความหมายของพุทธเจ้าทุกองค์จะเป็นอย่างนี้ครับ แสดงธรรมะงามในคำต้นท่านกลางไม่ที่สุดพร้อมทั้งอัฏฐะพร้อมทั้งพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์ สิ้นเชิงไม่ปิดบัง นะ พระเจ้าบอกว่าเหมือนตถาคตในบัดนี้ พระองค์จะตรัสอย่างนี้พระเจ้าองค์ต่อไปก็จะแสดงธรรมเหมือนเราตถาคตในบัดนี้พระเจ้าองค์ก่อนก็แสดงธรรมเหมือนตถาคตในบัดนี้เหมือนกันดังนั้นธรรมะที่พระเจ้าจะตรัสรู้นั้นไม่ได้แตกต่างกันเลยครับ ตรัสรู้ยสัสสี ตรัสรู้แล้วมีคุณ9ประการ1เป็นพระอรหัง นะ2สัมมาสัมพุทโธ3วิชาจรสัมปันโน4สุคโต5โลกวิทู6อนุตตโรปริสัมมตารติ7สัทธาเทวสนัง8พุทโธ9ภควา9ประการ จำให้แม่น ถ้าจำได้เรามีที่พึ่ง มีที่เกาะมีที่ยึดเหนี่ยวแม้แต่คำว่าอรหังคำเดียวเท่านี้ก็ปิดประตูอบายได้ในขณะที่มีอารมณ์เป็นอรหังหรือสัมมาสัมพุทโธหรือวิชาจันตัมปโนหรือสุขโตหรือโลกวิทูก็ได้ครับ9ประโยค9คำเนี่ย เป็นพุทธานุสตินะ ตกลงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะทรงแสดงธรรมะ พระผู้มีพระภาคเจ้านามว่าเมตไตร นั้นจักทรงบริหารภิกขุสงฆ์หลายพันเหมือนตถาคตบริหารภิกขุสงฆ์หลายร้อยในบัดนี้ พระเจ้าเราบริหารภิกขุหลายร้อย แต่พระศรีอริยเมตไตรบริหารภิกขุหลายพัน เพราะว่ายุคนั้นเป็นกัตยุค ประชาชนมากอายุยืนยุคนี้ที่พระเจ้ามานี่เป็นกาลียายุคกลียุคยุคน้อยนะมีคนผ่านมากบัณฑิตน้อยจึงมี ภิกขุบริหารหลายร้อยแต่ศรีเมตไตรนั้นหลายพันนะ หลายพัน พระเจ้ากล่าวว่าดูก่อนภิกขุทั้งหลายครั้งนั้นพระเจ้าสังขะ ทรงให้ยกขึ้นซึ่งปราสาทที่พระเจ้ามหาปณะ ซึ่งพระเจ้ามหาปนาทะสร้างไว้ แล้วก็ประทับอยู่แล้วก็แสดงทรงสละ จากทรงบำเพ็ญทานแก่สมณพราหมณ์คนกำพร้า คนเดินทางวณิพกและยาจกทั้งหลายจักทรงปลงพระเกศาและพระมัสสุทรงครองผ้ากาสาวพัสเสด็จออกจากเรือนทรงผนวดเป็นปัพพชิตในสำนักของพระเมตไตรสัมมาสัมพุทธเจ้า เท้าเธอทรงผนวดแล้วไม่ประมาทมีความเพียรไม่ช้านัก ก็ทรงทำให้แจ้งซึ่งประโยชน์อันยอดเยี่ยมที่กุลบุตรทั้งหลายพากันออกจากเรือนบวชเป็นบัพพชิตโดยชอบ คือได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์นั่นเองนะครับนะอันเป็นที่สุดแห่งพรหมจริยา ด้วยพระปัญญายิ่งด้วยพระองค์เองแล้วในทิฏฐิธรรมะเทียว ในทิฏฐิธรรมนะครับ อ้าววกกลับมาที่พระเจ้าทรงแสดง การพึ่งตนพึ่งธรรมะ พระเจ้าตรัสว่าดูก่อนภิกขุทั้งหลายเธอทั้งหลาย จงมีตนเป็นเกาะมีตนเป็นที่พึ่ง อย่ามีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งจงมีธรรมะ เป็นเกาะมีธรรมะ เป็นสรณะอย่ามีสิ่งอื่นเป็นสรณะอยู่นะครับ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายภิกขุ ผู้มีตนเป็นเกาะมีตนเป็นที่พึ่ง ไม่มีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งมีธรรมะ เป็นมีธรรมะเป็นเกาะมีธรรมะเป็นที่พึ่ง มีธรรมะเป็นสรณะไม่มีสิ่งอื่นเป็นสรณะเป็นอย่างไร นะฮะ อันนี้ก็ อธิบายซ้ำอีกทีมาดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในธรรมวินัยนี้พิจารณา เห็นกายในกายอยู่ มีความเพียรมีสัมปชัญญะมีสติกำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสียได้ นึกออกไหมครับที่อธิบายครั้งแรกไปแล้ว นะตอนที่พระเจ้าทรงแสดงขั้นต้นเรื่องเธอจงมีตนเป็นที่เกาะกำบังมีตนเป็นที่พึ่ง มีธรรมะเป็นเกาะกำบังมีธรรมะเป็นที่พึ่งอย่ามีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งอยู่เลยนะฮะ ด้านธรรมะ พระพุทธเจ้าอธิบายนะ ไม่ปล่อยเราคิดเองเข้าใจเองหรอก จึงได้ตั้งคำถามว่าดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในธรรมวินัยนี้พิจารณาเห็นกายในกายอยู่ มีความเพียรมีสัมปชัญญะมีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสียได้เท่านี้แหละครับ ยกประเด็นเท่านี้อธิบายนะ ผมมั่นใจนะ3 ทุ่มไม่จบนะเนี่ย ไม่ใช่อวดนะ แต่ว่าในนี้มีอรรถะมากเหลือเกินเช่นกาย เอาตัวเนี้ยเช่นคำว่าพิจารณา เห็นกายนี่ ในกายนี่ มีความเพียรนี่มีสัมปชัญญะนี่มีสตินี่กำจัดอภิชานี่แล้วโทมนัสในโลกอีก ทุกประโยคมีอรรถะละเอียดลุ่มลึกทั้งหมดเลยนะครับ ฉะนั้นเรื่องนี้ ผมก็เห็นที่จะต้องบอกกับท่านทั้งหลายนะครับว่า ความละเอียดอยู่ใน มหาสติปัฏฐานสูตร และถ้าผมยกมหาสติปัฏฐานสูตรเนี่ย ผมเชื่อมั่นว่าจะขัดใจกับท่านทั้งหลาย เพราะท่านทั้งหลายเรียนมาจะไม่ตรงกับที่ผมบรรยายขัดใจกันแน่นอนครับ ขัดใจเหมือนกับธัมมะคือธรรมชาติเลยแหละ ผมอยู่ข้างธัมมะคือคำสอนพระพุทธเจ้าท่านทั้งหลายมีธัมมะ ธรรมชาติ เป็นคนละฝั่งครับผม จริงหรือเปล่าฮะ ไม่จริงนะฮะ สั่นหัวกันดอกแดกนะ <laughs> อ้าวตกลงนะ เรื่องของ กาย ไม่ต้องกายนะเอาแค่พิจารณาก่อนประโยคแรกฮะ นะดูก่อนภิกขุ ทั้งหลายภิกขุ ในธรรมวินัยนี้พิจารณาเนี่ย ไปดูในบาลีครับ บาลีใช้คำว่า อนุปัสสนาครับ แต่พอแปลมาเป็นภาษาไทยเป็นพิจารณา อนุนี่แปลว่าตามนะ ปัสสนาแปลว่ารู้ ภาษาบาลีถ้าแปลทับศัพท์โดยตรงเพ่เลยเนี่ยต้องหมายถึงตามรู้นะ ตามรู้ครับ ตามรู้กับพิจารณาไม่เหมือนกันนะครับ พิจารณานั้นมีบัญญัติเป็นอารมณ์ สิ่งที่พิจารณานั้นอาจจะไม่ได้มีอยู่ตรงนี้ เพราะจิตนั้นจะต้องน้อมไปถึงอดีตน้อมไปถึงอนาคต น้อมไปถึงบัญญัติอารมณ์เรื่องราวต่างๆและเอามาลงตัวตรงนี้นั่นคือการพิจารณาครับ แต่ถ้าตามรู้แล้วก็ต้องเอาปัจจุบันกำลังมีอยู่ คิดเองไม่ได้นึกเองไม่ได้มีอยู่อย่างไรตามรู้อยู่อย่างนั้น อันนี้หมายถึงปัจจุบันอารมณ์นะฮะถ้าตามรู้นะ ฉันจึงแตกต่างกันนะครับ พระไตรปิฎกบาลี แน่นอน ถ้าพอแปลมาเป็นไทยปุ๊บ นะอเนกันตะ เข้าใจไหมครับอเนกันตะ อเนกันตะแปลว่าไม่แน่นอน <laughs> อเนกันตะเนี่ยถ้าเอกันตะแล้วแน่นอน อเนกันตะนี่แปลว่าไม่แน่นอน เพราะฉะนั้น เราจะพึ่งคำแปล ไม่ได้มากนัก แต่ถ้าหากว่าจะพึ่งได้จริงเรียนอภิธรรมสัก6ปริเฉทนะ9ปริเฉทเลยดีกว่า9ปริเฉทเลยอภิธรรมนะเรียนให้เข้าใจนะไม่ใช่เรียนจำนะถ้าเข้าใจทั้ง9ปริเฉทได้เนี่ยมาอ่านเหมือนอย่างที่ผมได้บอกกับท่านทั้งหลาย ทุกข์คือความไม่สบายกายไม่สบายใจอันนั้นคือหลักสูตรนักธรรมชั้นตรี แต่พอมาเรียน ในธรรมจักรวัตนสูตรเราเรียนมีพื้นฐานพิธรรมมา อิทังทุกขังอริยสัจจัง ทุกตัวนี้หมายถึงขันธ์ห้าครับทุกอริยสัจจะนะหมายถึงขันธ์ห้านะไม่ได้หมายถึงความไม่สบายกายไม่สบายใจเนี่ยขัดใจกันทันทีแล้ว ขัดใจทันทีแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นทุกขอริยสัจจะต้องหมายถึงขันธ์ห้า แต่ที่เราเรียนนั้นทุกขอริยสัจจะหมายถึงความไม่สบายกายไม่สบายใจความไม่สบายกายไม่สบายใจไม่ใช่ทุกขอริยสัจจะ ความไม่สบายกายไม่สบายใจไม่ใช่ทุกขอริยสัจจะแปลเป็นทุกขเวทนา ฉะนั้นมันก็ นะ พูดไม่ออก บอกอาจารย์สัญชัย <laughs> เพราะนั้นมีวิธีเดียวนะเรียนอภิธรรม นะท่านผู้ชมก็ฟังธัมมะวันละคำจนได้ 84,000 คำอะไรก็เอาละ อ่านพระไตรปิฎกก็รู้เรื่องเลยคำนี้ต้องเป็นนี้คำนี้ต้องเป็นอย่างนี้เหมือนกับอ่านคำว่า พิจารณากายในกายเนี่ยมันไม่ใช่พิจารณาครับบาลีใช้คำว่าอนุปัสสนาแปลว่าตามรู้ อนุแปลว่าตามปัสสนาแปลว่ารู้ชัดเจนอยู่แล้วไปแปลว่าพิจารณาปุ๊บมันก็ผิด นะผิดใจกัน <laughs> นะ อ้าวกายในกายอีกฮะ นะเห็นกายในกาย กายเนี่ย มันตรงกับภาษาไทย บาลีคำว่ากายเนี่ย ภาษาไทยก็ใช้คำว่ากาย นี่เราไปเข้าใจบาลีกับไทยมันเหมือนกันก็น่าจะใช้กันได้ไม่ใช่ครับ กายของภาษาบาลีเนี่ยหนึ่งหมายถึงที่ประชุมของสิ่งปฏิกูลเห็นไหมฮะ ที่ประชุมของสิ่งปฏิกูลก็เรียกว่ากาย ที่ประชุมของรูปก็เรียกว่ากาย ที่ประชุมของนามเจตสิกก็เรียกว่ากาย ที่ประชุมของนามธรรมก็เรียกว่ากาย ตั้งสี่กายเลยเห็นไหมเจ้าอะไร ตอนนี้เราไปตรงกับภาษาไทยภาษาไทยกายหมายถึงร่างกาย นั้นกายในกายก็หมายถึงว่ากายในกายนี้เอาเลยกายเนี้ยในกายนี้ไปเลยไม่ใช่บาลีละไทย ไทยตีความกันเอง นั้นคำว่ากายในภาษาบาลีเนี่ย โดยเฉพาะในสติปัฏฐานนะหมายถึง หมวดของธัมมะ ที่เป็นรูปทั้งหมด14ข้อครับ ในกายก็คือใน14ข้อข้อใดข้อหนึ่ง อันนี้ลำบาก ที่จะอธิบายกันให้เข้าใจได้ง่าย นะเพราะว่าคนอธิบายเนี่ย ไม่ได้ห่มจีวร เอาจริงๆมีส่วนนะฮะถ้าห่มจีวรเนี่ยเป็นที่น่าเลื่อมใสนะ เล่นมาสีแดงสีเขียวสีเหลืองเนี่ยนะเชื่อไม่ค่อยได้หรอก
อาจารย์ครับขออนุญาต
ครับ
พิจารณากายในกายนี่กับอสุภะนี่เหมือนกันไหม
อ้าวอสุภะก็เป็นกายในกายเหมือนกันแหละครับ นั้นกายในกายมีทั้งหมด14ข้ออสุภะเป็น1ใน14ข้อ อานาปสติก็1ใน14ข้ออิริยาบถ4ก็1ใน14ข้อสัพพชัญญะ7ก็1ใน14ข้อนะฮะซากศพก็1ใน14ข้อเหมือนกันฉะนั้นก็ คำว่ากายในกายเนี่ยมีทั้งหมดอยู่14ข้อข้อใดข้อหนึ่งเนี่ยชื่อว่าในกาย นะฮะ นั้นเมื่อได้ความตรงนี้แล้วก็ หมายถึงได้อารมณ์มาเป็นตัวกำหนด ฉะนั้นเราจะเอาอะไรอารมณ์หายใจเข้าออกก็เป็นกายในกาย เอาอิริยาบถสี่นั่งนอนยืนเดินก็เป็นกายในกายอิริยาบถย่อยเจ็ดเหลียวซ้ายเหลียวขวาก็เป็นกายในกายเอาข้อใดข้อหนึ่ง เอาข้อใดข้อหนึ่งมาเพียรรู้ ว่าเป็นรูปหรือเป็นนามนี่คืออาตาปี เอาข้อใดข้อหนึ่งที่เพียรรู้นั้น มารู้ทั่วรู้พร้อมนี่เรียกกันว่าสัมปชาโน เอาข้อใดข้อหนึ่งที่อาตาปีสัมปชาโนรู้ทั่วรู้พร้อมนั้น มาระลึกอยู่เสมอ นั่นคืออาตาปีสัมปชาโนสติมา อาตาปี เป็นชื่อของความเพียร แต่ทำไมไม่เรียกว่าวิริยะ ทำไมเรียกว่าอาตาปีนี่ครับ ปัญญาเป็นชื่อของสัพพัญญะสัพพัญญะเป็นชื่อของปัญญาแต่ในที่นี้ทำไมไม่เรียกว่าปัญญาทำไมจึงใช้คำว่าสัมปชาโน สติเป็นตัวระลึก แต่ในที่นี้หมายเอาสติมา ไม่ใช่สติไป เพราะฉะนั้นความหมายทั้งสามเนี่ยก็ต้องอธิบายอีกครับ อาตาปีหมายถึงเพียรรู้ในอารมณ์ปัจจุบัน สัมปชาโนนั้นหมายรู้ตัวทั่วพร้อมในปัจจุบันอารมณ์ สติมาก็ต้องหมายถึงระลึกอยู่ตรงอารมณ์ปัจจุบันไม่ไปอารมณ์ในอารมณ์อื่น เพราะฉะนั้นทั้งอาตาปีสัมปชาโนสติมามีอารมณ์เดียวกันที่เป็นปัจจุบันอารมณ์ เหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้ว ถ้าใจเกาะอยู่กับกรรมฐานใดกรรมฐานหนึ่ง ก็เรียกกันว่ามีธัมมะเป็นเกาะกำบัง ถ้าใจมันเกาะเอาที่รูปอย่างใดรูปหนึ่ง นะเหยี่ยวมาก็ทำอะไรไม่ได้ครับ เพราะอารมณ์เนี้ย มันเป็นที่เกาะกำบัง แล้วสามารถเกาะได้จนกระทั่งถึงมรรคญาณผลญาณนิพพานแล้วมาร ไม่ว่าจะเป็นเทวุตมารหรือมัจฉุมาร ตามหาไม่เจอครับ เพราะมีที่เกาะกำบังคือธรรมะเป็นเกาะกำบัง นะมีธรรมะเป็นที่พึ่ง ที่พึ่งได้ก็หมายความว่าพญามารพญามัจจุราชตามหาไม่เจอแล้ว นี่แหละครับที่พระเจ้าตรัสว่าเธอจงมี ธรรมะ เป็นเกาะกำบังมีธรรมะเป็นที่พึ่งอย่ามีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งดังนั้นที่เกาะมีอยู่สี่ที่นะที่กายก็ได้ที่เวทนาก็ได้ที่จิตก็ได้ที่นามหรือรูปก็ได้ครับสี่ที่นะครับเพราะฉะนั้นก็ ผมก็จะผ่านไปนะครับ พิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาในที่นี้ก็หมายถึงเวทนาทั้งหมดมี9เวทนาใดที่กำลังไม่อยู่กำลังปรากฏอยู่เช่นท่านอะไรนั่งนานแล้วเมื่อยแย่อยู่แล้วเมื่อไรจะเลิกสักทีก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> อันนี้มีเวทนาเป็นอะไรครับทุกขเวทนานั่นปวดเมื่ออยู่ก็รู้ว่านามทุกขเวทนากำลังปรากฏอยู่ รู้นามทุกขเวทนาที่กำลังปรากฏอยู่ครับนี่คือเวทนาในเวทนาเวทนามี9เวทนาใดกำลังปรากฏอยู่รู้เวทนานั้นว่าเป็นนามเวทนานั่นแหละครับ นะพิจารณาเวทนาในเวทนานะครับ พิจารณาเห็นจิตในจิตตามรู้นะตามรู้จิตในจิตจิตทั้งหมดมี16ข้อครับ ข้อใดข้อหนึ่งตอนนี้จิตเป็นโสมนัสใช่ไหมก็ตามรู้ว่านามมันโสมนัสนามจิตโสมนัสอยู่ ไม่ใช่เราโสมนัสฉะนั้นโสมนัสให้รู้ว่านามจิตกำลังดีใจนามจิตกำลังดีใจหรือโกรธอยู่นามจิตกำลังโกรธนามจิตกำลังโกรธนี่ฮะ จิตในจิตนะฮะ ธรรมในธรรมเห็นธรรมะในธรรมะทั้งหลายอยู่ธรรมในธรรมมาที่นี้หมายถึง รูปก็ได้ นามก็ได้นะรูปก็ได้นามก็ได้ นะอ้าวเรื่องธรรมะในธรรมะในที่นี้หมายถึงทั้งรูปทั้งนามนะครับ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายอย่างนี้แลชื่อว่าภิกขุมีตนเป็นเกาะมีตนเป็นที่พึ่ง ไม่มีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งมีธรรมะเป็นเกาะมีธรรมะ เป็นสรณะไม่มีสิ่งอื่นเป็นสรณะ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายเธอทั้งหลาย จงเที่ยวไปในโคจร อันเป็นวิสัยอันสืบทอดมาจากบิดาของตน มันหมายถึงพระพุทธเจ้า นะฮะปฏิบัติอย่างไรก็ปฏิบัติตามอย่างที่พระพุทธเจ้าสอนนะฮะเธอทั้งหลายจักเจริญด้วยอายุบ้าง วรรณะบ้างสุขบ้างโภคะบ้างจักเจริญด้วยพละบ้าง ดูก่อนภิกขุทั้งหลายในเรื่องของอายุของภิก
ท่านผู้ฟังที่เคารพท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้า นำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรสัมมาทิฏฐิถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธรรมะและศรัทธาของคุณสุจินต์ประชาราชปราณีรับเป็นเจ้าภาพขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของคุณสุจินต์ประชาราชปราณีมาณโอกาสนี้นะครับแล้วคืนนี้เวลาหมดต้องติดตามรับฟังกันใหม่คืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของอุบาสิกามารสีแก่นรอดรับเป็นเจ้าภาพก็จะได้อนุโมทนาสาธุกับศรัทธาของอุบาสิกามารสีแก่นรอดกันนะครับคืนนี้เวลาหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อนขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงบังเกิดมีแก่คุณสุจินต์ประชาราษฎร์และท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกันสวัสดีครับ
คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหาพากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษาพระธรรมทำจิตใจให้สูงส่งรักษาศีลให้มั่นคงจะไม่ลง อบาย คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตชีวิตก็มีความหมาย พระศาสดาไม่สอนให้คนงมงาย